กลายเป็นประเด็นดราม่าที่ชาวเน็ตขุดขึ้นมาอีกสำหรับบ้านของนักร้องชื่อดังลำไยไหทองคำหลังยุติความสัมพันธ์กับปุ้ยแอลกอฮอล์ที่ดูใจกันมามากกว่า 9 ปี โดยชาวเน็ตเผยว่าครั้งหนึ่งทั้งคู่เคยคิดจะวางแผนสร้างอนาคตร่วมกันผ่านบ้านสุดอลังการที่ใหญ่และสวยงามแบบแกรนด์สุดๆไปเลยโดยโพสต์ในอดีตปุ้ยได้เดินทางมาช่วยดูบ้านพร้อมเขียนข้อความระบุว่ามาดูบ้านให้เจ้านายช่วงนี้เจ้านายบ่นบ่อยๆทุกอย่างเรียบร้อยดีสิ้นปีน่าจะเสร็จสมบูรณ์ครับนายสาธุทั้งนี้ในโพสต์ดังกล่าวทางลำไยได้เข้ามาส่งสติกเกอร์และปุ้ยก็ได้เข้ามาตอบเป็นความน่ารักที่ทำให้ชาวเน็ตอิ่มใจเป็นอย่างมากสำหรับลำไยไหทองคำนั้นมีบ้านที่สร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองหลายหลังพร้อมทั้งสร้างบ้านให้กับครอบครัวด้วยก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยพูดถึงบ้านหลังแรกในชีวิตซึ่งเมื่อปี 2562 เจ้าตัวได้เปิดบ้านที่ซื้อมาด้วยเงินสดๆจากการทำงานต่อเนื่องกว่า 4 ปีโดยบ้านหลังโตในกรุงเทพซื้อมาในปี 2561 อยู่กับแม่ผู้จัดการบ้านและน้องหมา1ตัวความพิเศษของบ้านหลังนี้ก็คือมีเสกโลโซนักร้องชื่อดังเป็นคนดูบ้านเลขที่ให้เพราะตอนนั้นได้ทำงานเพลงกับพี่เสกเองโดยตอนนั้นเจ้าตัวได้เล่าว่าช่วงแรกที่กำลังตกแต่งบ้านนั้นไม่ได้ปิดน้ำ4 เดือนเพราะกำลังอยู่ในช่วงทำสวนและให้คนมารดน้ำต้นไม้จากนั้นก็พบปัญหาใหญ่คือคนที่มาดูแลได้ปิดน้ำไม่สนิทระหว่างที่ลำไยออกทัวร์คอนเสิร์ตต่อเนื่องกว่า4 เดือนทำให้น้ำหยดทีละนิดจนเกิดตะไคร่ที่พื้นประตูก็พองเพราะเชื้อราทำให้นักร้องชื่อดังต้องเปลี่ยนใหม่หมดลำไยได้เผยว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ตัวเองซื้อมาเป็นหลังแรกในชีวิตแต่ได้ทำบ้านให้พ่อที่ยโสธรกับทำบ้านให้แม่ที่ร้อยเอ็ดโดยเวลานั้นนักร้องชื่อดังซื้อรถ2 คันด้วยเงินสดของตัวเองด้วยทั้งนี้ในปี 2564 ลำไยไหทองคำเปิดใจว่าได้ควักเงินสดซื้อบ้านริมทะเลราคา 22 ล้านบาทที่หาดจอมเทียนพัทยาสร้างความตื่นตามากเพราะลำไยเอาเงินไปวางมัดจำกว่า 4 ล้านกว่าบาทนักแสดงสาวเผยว่าตนทำงานหนักมาตลอดมีความคิดกับที่บ้านว่าอยากไปพักผ่อนไปเที่ยวทะเลชิลๆและเมื่อเห็นบ้านหลังนี้ก็พบว่าเป็นทำเลที่ดีอยู่ห่างจากหาดเพียง700 เมตรจึงซื้อเก็บไว้ทั้งไว้พักผ่อนและใช้ลงทุนระยะยาวหากราคาที่ดินขึ้นก็อาจจะขายให้ได้ราคาดีอีกด้วยทั้งนี้บ้านริมทะเลดังกล่าวลำไยเคยพาปุ้ยได้ไปที่บ้านหลังนี้ถ่ายโพสต์ลงโลกออนไลน์ท่ามกลางเสียงชื่นชมของชาวเน็ตอีกด้วยแต่สุดท้ายก็เกิดข่าวยุติความสัมพันธ์แต่บ้านที่ลำไยใช้น้ำพักน้ำแรงสร้างมาก็สะท้อนความฝันของนักร้องที่ต้องอดทนทำงานจนมีบ้านสวยๆงดงามไว้พักผ่อนเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งลำไยและปุ้ยฝ่าฟันอุปสรรคนี้ในชีวิตไปให้ได้นะคะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ